นายรู้ไหมว่านายกำลังพูดอยู่กับใคร ฉันจะตบนายซะเลยจะได้ลืมเรื่องธุรกิจการลักพาตัวของนายซะ
คุณดูไม่เลวนะแต่พูดจาแย่ผู้ชายคนนั้นคงมีความทุกข์น่าดูเลย เป็นเมียใครเขาจะซวยแน่
นายหมายความว่ายังไงยะ
ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนั้น
แล้วนี่นายพูดเรื่องอะไรของนายเนี่ยฮะ
คุณคงเป็นน้องสาวเขาสินะ
ใช่แล้วอบิเชคเปเมระน่ะเป็นพี่ชายของฉันเอง
ยอดเยี่ยมเลยงานของพวกเราเสร็จแล้วทีนี้พวกเราก็จะได้เงินกันแล้ว
เงินเหรอ
ผมไม่คิดว่าเราจะได้เงินจากคุณ แต่ว่าจะได้เงินจากน้องสาวของเขา ใช่แล้วพี่ชายคุณแต่งงานกับคนอื่นในป่านะ
อะไรนะ
ใช่พวกเขาทั้งคู่กำลังสนุกกันอยู่ในป่าเลย
นี่นาย นายบ้าไปแล้วได้ไงกันเนี่ยฮะฉันเป็นภรรยาคนที่สอง คนที่นายพูดถึงเป็นภรรยาคนแรกของเขา นายเป็นโจรลักพาตัว หาข้อมูลให้ถูกต้องหน่อยสิ นายมันมือสมัครเล่นมากเลย นายมันไม่เก่งเอาซะเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ย
ถ้าคุณเป็นภรรยาเขาก็ จับตาดูเขาหน่อยสิ ภรรยาคนแรกเขากำลังแทรกกลางระหว่างคุณ ผมเห็นพวกเขาอยู่ด้วยกันมีความรู้สึกต่อกันแน่นอนพวกเขาพร้อมเสี่ยงชีวิตเพื่อกันและกันด้วย
หุบปากของนายซะ
เลิกพูดอังกฤษพล่อยๆได้แล้วคุณผู้หญิงถ้ารู้ภาษาฮินดีถามใครที่นี่ก็ได้พวกเขาจะบอกคุณเอง มีอะไร ที่ไหน
ข้างในป่าในหมู่บ้านของเรา
เยี่ยมเป็นข้อมูลที่ดีน่าจะได้รางวัลจับตาดูพวกมันเอาไว้ให้ดีล่ะโอเคนะตามนั้น
เออฮะ
มองอะไร
เออไม่ไม่มีอะไรหรอก
ไปเถอะนะรีบไป แล้วบอกเบอร์มาผมจะโทรหาเขาเพื่อขอเงินในค่าไถ่
จะไม่มีพวกนายคนไหนได้อะไรไป ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเงินก็ตาม
งั้นเหรอ เฮ้ เราไม่ได้มาขอบริจาคนะแต่มาขอเงินเรียกค่าไถ่ พี่ชายเธออัดคนของเราซะเละเราต้องพาเขาไปโรงพยาบาลตำรวจกับเจ้าหน้าที่ต้องมาแน่เพราะฉะนั้นฉันจะให้เงินพวกเขาคนละซองรู้ไหมหมายถึงอะไร ไม่ใช่ซองจดหมายนะหมายถึงซองเงินนะดังนั้นเตรียมเงินเอาไว้ รีบบอกเบอร์โทรเข้ามาได้แล้ว ไทเกอร์ถ้าพวกนี้ไม่บอกเบอร์ในสองนาทีก็ยิงทั้งคู่ได้เลย
เออตำรวจดีๆเนี่ยก็มีนะอย่าเหมารวมสินายยิงใครตามอำเภอใจไม่ได้นะ
ฉันชื่อบูพี่ ฉันจะยิงใครก็ได้ ฉันไม่ลังเลที่จะฆ่าคนที่ฉันรักด้วย ฉันสนแค่เหตุจูงใจในการฆ่า นอกจากเขาอ่อนแอวิ่งไม่ได้และอย่างที่ว่ากันเราควรกำจัดสิ่งที่ไร้ประโยชน์คิดว่าฉันจะฆ่าเธอได้ไหมล่ะ
ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะเออคือที่ที่ฉันอยากจะพูดก็คือไม่มีประโยชน์ที่จะให้เบอร์เพราะจะไม่มีใครมาช่วยพวกเราแน่นอนแต่ฉันช่วยได้อย่างหนึ่งนะ ฉันสามารถโทรและจัดการเรื่องเงินได้นะแต่ว่าขอให้ฉันโทรศัพท์นะให้ฉันโทรศัพท์ได้ไหมอะโอเคไหมถ้าหนูจะโทรหานิคิวหรือไงแต่ก็ไม่มีเงินขนาดนั้น ถ้าไม่ใช่นิคิว หล่อนจะหมายถึงใครกันแน่
เนี่ยเอาโทรศัพท์ให้หล่อน รีบจัดการเรื่องเงินซะ สอนุสันดานไทเกอร์มานี่ คีชอนะ เพิ่งจะโทรมาบอกฉัน เขาเห็นอาบีเชคเข้าไปในป่า ฮะ เข้าใจไหมพาคนไปพร้อมอาวุธแล้วก็ฆ่าผมมันทันทีที่เจอแต่ว่า จับอาบีแบบยังเป็นๆฉันจะต้องจัดการเขา
พวกมันอยู่ไหน พี่อยู่ทางใกล้ๆแทงน้ำบนทางหลักเข้าไปในป่าพวกมันอยู่ที่นั่นจับตาพวกมันเอาไว้พวกเรากำลังไปฆ่ามันแล้วตามนั้นเลยพี่
คุณฉลาดมากเลยนะ อืม ขอบคุณสิ ไม่เหรอ เวลาใครชมเนี่ยคุณควรขอบคุณนะเข้าใจหรือเปล่า
ฉันเป็นคนมีมารยาทแต่ก็ควรดูด้วยว่าใครเป็นคนให้คำชม
แล้วไง
ก็คุณน่ะเป็นคนชมฉันนี่นะ
ผมเป็นคนที่ถูกเข้าใจผิดมากผมไม่ใช่คนอย่างที่คิดผมไม่ใช่คนอวดดีถ้าคุณทำดีเนี่ยผมก็ต้องชมคุณอยู่แล้วล่ะ โอเคนะ
ฉันรู้ทุกอย่างคุณไม่เคยชมฉันเลยนะอันนี้ ขอบคุณเขาหนูรู้นะว่าเขาทะเลาะกับคุณตลอดเวลาแต่ว่าคือ คือ
เนี่ยเธอพูดอะไรเนี่ยพูดอะไรกัน
แต่ว่าหนูชอบเขานี่นะ
ฉันรับรู้ แต่เธอพูดว่าฉันทะเลาะกับหล่อนเสมออย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ครับเธอพูดว่ากูทะเลาะกับหล่อนตลอดเวลาโอ้พระเจ้า ความหมายมันจะเปลี่ยนหรือยังไงเล่าฮะ ในภาษาฮินดีนะครับอย่ามาเถียงฉันนะ
อันนี้ คุณจะตะคอกเขาทำไมกันน่ะเขาไม่ได้พูดอะไรผิดเลยนะทารันอย่าพูดอะไรตอนที่อาบีอยู่
ได้ยินที่คุณครูสอนมะ
คุณหมายความว่ายังไงน่ะ เขาไม่ได้พูดอะไรผิดเลยนะคุณคอยแต่จะหาโอกาสรังควานเขา
ผมกำลังรังควานเหรอ ผมคอยหาโอกาส ดีที่พวกเราอยู่นี่แล้วทีนี้บอกฉันฉันรู้พวกเธอต้องพูดความจริงแน่บอกฉันทีใครหาเรื่องใคร ฉันไม่อยากได้ยินอะไรนอกจากความจริงเท่านั้น
พวกเราไม่ได้มาพักผ่อนวันหยุดที่นี่นะและนี่ก็ไม่ใช่ศาลด้วย
นี่ผมไม่สนนะผมต้องการความยุติธรรมและคุณกำลังโทษผม คุณเหน็บแนมผม ผมทำอะไรผิดเล่า ผมเริ่มบทสนทนานี้ตอนไหนฮะ ผมแค่บอกว่าคุณฉลาดมาก และคุณคิดว่าผมพูดทำไม ทำไม ใครเป็นคนออกความคิดให้เข้ามาในป่าเล่าความคิดของพี่ปลาเกียร์ใช่ ได้โทรศัพท์แล้วจัดการเรื่องเงินซะเลยแล้วเข้า
เธอจะโทรหาใครฮะ จะไม่มีใครในครอบครัวช่วยพวกเราเธอก็รู้ว่าฉันจะโทรหาใครนี่คนที่เธอกำลังจะโทรหาน่ะยิ่งจะเพิ่มปัญหาให้พวกเราแทนที่จะช่วยพวกเรานะ ถ้าเกิดมีใครจับพวกเราได้ด้วยกันล่ะฮะจะทำยังไงเธอจะให้ฉันโทรหาพ่อแม่ฉันหรือไงกันเนี่ย พวกเราต้องโทรหา เออใช่แล้วโทรหาบุรับกันเถอะนะบุรับงั้นเหรอ ถ้าอยากจะฟังเขาเทศอย่างนั้นน่ะเหรอมันก็ยังดีกว่าคำขู่ของพวกเขานะ รับสายสิบุรับรับสิ เขาไม่ยอมรับสายฉันเลยเนี่ยเธอคิดว่าเขาจะรับสายทันทีที่เธอโทรหาเขาอย่างนั้นน่ะเหรอ ชีวิตของเขาน่ะยุ่งเหยิงมากพวกเราพยายามทำลายการแต่งงานของเขาเธอคิดว่าปูรับจะพูดกับเธอหรือไง ดีชาอาจจะรับสายเธอนะแต่ปูรับไม่มีทางรับสายเธอแน่นอน เชื่อฉันเลยฉันพูดถูก เดี๋ยวนะถ้าจะโทรหาดีชาจริงๆเหรอเธอยังมีทางเลือกอื่นอีกเหรอ
ถ้าหากว่าเธอยังกล้าทำร้ายฉันอีกแล้วก็นะฉันจะทำให้เธอต้องอับอายแล้วก็เสียชื่อเสียงที่สุดเลย
นี่อาเลียพูดกับหล่อนหน่อยสิฉันคุยกับดีชาไม่ได้นะพวกเราทะเลาะกันอยู่ธนุฉันก็ทะเลาะกับหล่อนเหมือนกันนี่นะฉันทะเลาะกับหล่อนมาหลายวันแล้วนะแต่ฉันทะเลาะกับหล่อนเมื่อคืนนี้นะฉันพูดกับหล่อนไม่ได้จริงๆ ฮัลโหล
อาเลีย
ดีชาเออฉันอยากจะพูดอะไรกับเธอนิดหน่อย อาเลียตอนนี้พวกเรายุ่งอยู่นะให้โทรกลับมาก็แล้วกันนะเออนี่เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น หล่อนวางสายฉัน หล่อนวางสายอินดูวางสายฉันคุณย่าอินดูให้ฉันคุยกับหล่อนดีกว่านะ
คุณย่า
ดีชอตั้งใจขับรถให้ดีหน่อยสิ
คุณย่าคะรับสายสิคะไม่งั้นก็จะโทรไม่เลิก
คุยกับหล่อนไปเถอะ
ฮัลโหล
ฉันไม่มีเวลามาทักทายนะฉันคงไม่โทรหาถ้าไม่มีทางเลือกหรอกนะ ฟังฉันให้ดีนะมีคนร้ายลักพาตัวอาบีไปอ่ะปราเกียทาลาเนฮาอาเลียแล้วก็ฉันและพวกมันต้องการเงินสิบล้านรูปีเลยนะเพื่อแลกกับตัวพวกเราเน่ะ แล้วพวกมันจะฆ่าเราถ้าเราไม่มีเงินน่ะพวกเราอยู่ในบังกะโลตอนนี้ห่างจากถนนหลักสี่กิโลโปรดมาที่นี่นะเอาเงินให้พวกมันด้วยนี่หยุดก่อนอย่าติดปาเกียนี่โปรดเอาฟังฉันก่อนนี่โปรดละ
ไม่ไม่ไม่ บอกพวกมันนะว่าพวกเรากำลังไปที่นั่นพร้อมกับเงินน่ะแล้วก็บอกพวกมันอย่าทำร้ายใคร
พวกเขากำลังเอาเงินไปที่นี่เอาไม่ต้องห่วงนะพวกเขาจะมาที่นี่พร้อมกับเงินน่ะนี่โปรดอย่าทำร้ายใครเลยนี่โปรดโทษเอออย่าอย่าฮัลโหลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดีชอขับรถเร็วขึ้นอีกเร็ว
ค่ะคุณย่า
เกิดอะไรขึ้น จัดการเรื่องเงินแล้วใช่ไหม
เงินมันอยู่ระหว่างทางนะ
ฉันบอกแล้วว่าเธอจัดการเรื่องเงินเรียบร้อยได้มาร่วมแก๊งกับพวกเราดีกว่าไหมแล้ว เธอน่ะรู้วิธีหาเงินนี่จากคนอื่น
นี่ฟังนะนายจะได้เงินไปฉันขอโทรศัพท์ของฉันคืนได้ไหม
จะเอาโทรศัพท์ไปทำอะไร เธอบอกคำขอสุดท้ายกับครอบครัวหรือไง ครอบครัวเธอเห็นหน้าพวกเราแล้วพอฉันได้เงิน ฉันก็จะฆ่าพวกเขาทุกคนตำรวจไม่ควรมีหลักฐาน ไม่ควรมีพยานสืบถึงตัวฉันได้แค่นั้นเอง โอเคไปได้แล้ว
นี่เดี๋ยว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 นายนายฆ่าพวกเขาไม่ได้นะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
นายฆ่าพวกเราไม่ได้ด้วยโอเคไหม
ฉันคือบูพี่ จะฆ่าใครก็ได้เห็นแล้วนี่ฉันยิงคนในแก๊งฉันได้เลยแล้วทำไมจะฆ่าเธอไม่ได้ล่ะ นี่จับตาดูผมมันไว้ไม่อยากมีปัญหาทีหลัง
นี่เดี๋ยว นายคิดว่านายจะปลอดภัยหลังจากที่ฆ่าพวกเราอย่างนั้นน่ะเหรอนายรู้ไหมครอบครัวของเราน่ะเป็นใคร ครอบครัวของเราน่ะลงข่าวอยู่เสมอและการฆ่าพวกเราจะกลายเป็นข่าวใหญ่แล้วนายจะเป็นฆาตกรที่ถูกต้องการตัวมากที่สุด ทุกคนจะตามหาตัวนายนายจะไม่มีทางหลบหนีได้ แล้วนายทุกคนก็จะไม่มีที่ซ่อนตัวพวกตำรวจเนี่ยจะตามหาตัวนายนายเข้าใจไหม
นั่นล่ะที่ต้องการ ฉันอยากให้คนทั้งประเทศรู้จัก ฉันจะเป็นผู้ก่อการร้ายในทุกอาชญากรรม ฉันจะเป็นคนดังดีแล้วที่เธอบอกว่าเธอมาจากครอบครัวคนรวย ทีนี้ฉันจะฆ่าพวกเธอทั้งคู่ แน่นอนฉันไม่สนเรื่องเงินแล้ว เรื่องนี้มันเกี่ยวกับศักดิ์ศรีการฆ่าพวกเธอจะทำให้ฉันโด่งดังและจะได้ทำสัญญาเพื่อฆ่านักธุรกิจดังๆต่อไปในอนาคต นี่สาธิต รู้ใช่ไหมต้องทำอะไร
ครับผมเข้าใจอยู่แล้ว
แล้วเข้าพวกนาย
ไม่ฟังนะนาย ฉันขอร้องละทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าขยับไม่งั้นยิงทั้งคู่แน่
เฮ้ย
เออไม่ไหวฉันเดินไม่ไหวแล้ว ฉันเหนื่อยมากเลยอะ
พวกเราเกือบถึงแล้ว ฉันมองเห็นฟาร์มแล้วหมู่บ้านเขาอยู่ใกล้ๆ
ร้อน หนูไม่ไหวแล้วอะ
ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
อ๋อฉันเหนื่อยมากอะ
ฮะ นี่ทารันนายเป็นผู้ชายหล่อนเหนื่อยแล้วแต่ยังเดินอยู่แล้วนายนั่งได้ยังไงล่ะเนี่ย
พยายามเข้าใจเขาหน่อยค่ะ
พูดเข้าใจว่าอะไรเขานั่งลงปลดทุกข์เหรอ จะโอ้โห โอ้โห
เราไม่เรียกคุณว่าอวดดีเพราะไม่มีเหตุผล
คุณพูดว่าไงนะ
อ๋อเปล่าไปเถอะ
ก็ดูท่าเขานั่งสิคิดว่าเขาจะปลดทุกข์ เวลาคนอื่นช่วยเหลือกันเธอชื่นชมแต่ถ้าเราอุ้มเธอเธอก็จะตะโกน
เขาไม่มีความรู้สึกหลงเหลือแล้วฉันปฏิเสธแล้วเขาก็ยอมรับปกติแล้วเขาจะทำทุกอย่างที่ฉันห้ามเขาแต่นี่ก็เห็นว่าฉันเจ็บขาอยู่ เขาก็ไม่พร้อมที่จะช่วยฉันเลย
ทำไงดีนะควรอุ้มเธอไหมเนี่ย
ฉันควรทำไงดีฉันบอกเขาดีไหม
เธอคงโวยวายจนเราปวดหูแน่ไม่รู้สึกขอบคุณหรอก
เขาไม่อยากช่วยฉันเขาไม่มีความอยากช่วยเหลือคนแล้ว
เฮ้ย เอาไงดีนะ เอาเอาอุ้มก็อุ้ม
อันนี้นี่คุณทำอะไรเนี่ย
นี่เงียบเถอะหน้าไม่งั้นจะโยนขึ้นไป
ไม่ไม่หยุดนะนี่วางฉันลงวางฉันลง คุณทำอะไรเนี่ย
ผมอุ้มเพราะว่าขาคุณกระเพลกอย่าคิดว่าผมเป็นห่วงหรอก ผมแค่อยากรีบไปจากที่นี่ พวกเราจะได้ปลอดภัยผมก็เลยอยากอุ้มคุณ แค่นั้นแหละ โอเคนะ จับแน่นๆจะได้ไม่หล่น
ไม่ฉันไม่ทำ คุณเป็นซูเปอร์แมนใช่ไหมล่ะ
ใช่ แต่สำหรับคนอื่น
เขาเป็นฮีโร่ของฉันเขาถึงได้เป็นฮีโร่ของเคียร่าด้วย
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดจอด
บูพี่พวกเขาอยู่กลางป่า
โอเค พวกเราจะเข้าไปอีกด้านหนึ่งถ้าพวกมันหนีจากที่นั่นได้แล้วก็พวกเราก็จะฆ่ามัน
ได้เลยครับ
ไปทางนั้นไป เร็วเข้า
พวกมันอยู่ไหนนะ พวกมันไปทางนั้นนะครับทางนั้นไปไป
คุณคิดอะไรอยู่นะ
กำลังคิดอยู่ ถ้าเกิดผมขาเจ็บบ้างคุณจะอุ้มผมไหมล่ะ
โอ้ฉันไม่รู้หรอกแต่ว่าฉันจะหาทางนะ
<laughs> ผมรู้คุณจะทำ คุณจะเรียกเนฮากับทาราและขอให้พวกเขาอุ้มผมไงเล่าถูกไหม
อืม ฉันควรบอกอะไรคุณไหมเออระวังหน่อยสิ
อืม
ฉันไม่ได้บาดเจ็บหรอกค่ะแต่ว่าฉันน่ะก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว คุณวางฉันลงเถอะ
ไม่ไม่ผมโอเคเนาะ
ฉันกำลังพูดถึงตัวเองอยู่ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะ
โอ้ คิดว่าคุณเป็นห่วงผมซะอีก คิดว่าคุณบอกให้วางคุณลงและพักก่อนแต่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไร
มองไปรอบๆนะระวังด้วยล่ะ
แป๊บนึงนะ ทารานกับเนฮาหยุดก่อน
ดูให้ดี
ผมมันไปไหนกันเนี่ย
นี่มานี่เร็ว
มีอะไร
คุณได้ยินไหมพวกมันกำลังมาที่นี่นะ
โอ้ไม่นะ นี่ทารันพาเนฮาไปกับนายอย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นกับเธอเด็ดขาดผมสัญญา ไปซิ ไป คุณด้วยเร็ว
ไม่คุณทำอะไรเนี่ย
ถ้าพวกเราอยู่ด้วยกันน่ะจะถูกจับผมจะล่อพวกมันไว้คุณหนีไปก่อน
เอ่อคุณจะล่อพวกมันด้วยกิ่งไม้เนี่ยนะ
แน่นอนจะใช้ไรได้เราในป่าขนาดนี้แหละเหมาะแล้ว
โอ้ยนี่เดี๋ยวก่อนนะนี่ดูนี่พวกเราสู้กับพวกมันด้วยกิ่งไม้นี้ไม่ได้แล้วคุณก็ทำแบบนี้เพื่อพวกเราใช่ไหมถ้าเราต้องเสี่ยงพวกเราควรทำอะไรที่มันเสี่ยงน้อยกว่านี้
หมายความว่าไง
ฉันหมายความว่าพวกเราสามารถซ่อนตัวที่ไหนสักที่แล้วก็ดึงความสนใจพวกมันน่ะ นี่ฟังนะพวกมันอยู่ที่นี่แล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้า
ไปเร็ว ตรงมันหายไปไหนอ่ะ
นี่ไหนเข้าไปข้างในนะไปทางนี้แล้วกัน
โอเคได้
นี่ฝั่งนั้นแยกย้ายกันทันดันไป
อ๋อเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว